สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักมื้อนี้ก็สิผัดเปรี้ยวหวานแตงนะคะ ก็มีแตงมีหมูสามชั้นเนาะ มีมะเขือเทศค่ะ มีหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วก็มีพริกแดงสีนะ กระเทียมใบหอมสดนะคะ หมูสามชั้นค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีซีอิ๊วขาว มีซอสมะเขือนะคะ แล้วก็มีน้ำมันหอย มีผงนัวเนาะ น้ำตาลแล้วแต่คนจะใส่นะคะ มาเรามาหั่นกันค่ะ มาหั่นกันนะคะเพื่อนๆ หั่นหอมก่อนค่ะ พริกแล้วก็จะหั่นนะคะ เอาเม็ดออกค่ะเพื่อนๆ พริกนี่ไม่เผ็ดนะคะ พริกแต่งสีค่ะ เขาจะไม่เผ็ด ทำกินเองเราก็ได้รสเราเนาะ เราอยากได้รสแบบไหนเราก็ใส่ไปเพื่อนๆ อันไหนเราไม่กินเราก็ไม่ใส่เนาะ ก็ง่ายตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ลองทำนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆง่ายๆ สบายๆค่ะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ หั่นหอมหัวใหญ่นะคะ แล้วแต่คนจะชอบนะคะ หั่นแบบไหนก็ได้ ชอบใหญ่ก็ต้องหั่นแบบนี้ ชอบเล็กก็หั่นทางยาวนะคะ แกะออกค่ะเพื่อนๆ เวลาเราผัดมันจะได้กระจายไปทั่วหมดเลย ไม่งั้นมันก็ไม่กระจายนะคะ ก็จะติดกันเป็นชิ้นใครชิ้นมันเนาะ แล้วก็แกะออกค่ะ หอมนี่ดีนะคะ ต้านหวัดนะ ถ้าใครเป็นหวัดนานๆไม่หายเราผัดกิน ไม่งั้นก็ต้มน้ำกินค่ะเพื่อนๆ เราก็ตัดหัวตัดท้ายนะคะ ตัดสี่ก็น้อยไปตัดสามก็ใหญ่ไป แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่คนชอบจะตัดยังไงก็ได้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ลูกโตตัดสี่ได้ ใส่เห็ดด้วยค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกว่าจะไม่ใส่ ก็เลยใส่สักหน่อยเนาะ เห็ดแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนหั่นหมูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมตัว ผัดค่ะ จะใช้น้ำมันหมูนะคะกะเอานะคะ พอค่ะ แค่นี้พอ วันนี้ผัดสามชั้นเนาะมันมีน้ำมันแล้วก็ใส่น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แค่นี้พอ น้ำมันหมูมันจะหอมได้เปรียบตรงมันหอมเพื่อนๆ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ไฟกลางๆก่อนนะคะไฟอ่อนไปถึงกลางค่ะ แล้วก็ใส่หมูนะคะ ใส่น้ำนิดหนึ่งนะคะกันกระเทียมไหม้ค่ะเพื่อนๆ ไม่กระเทียมจะไหม้นะคะ พอหมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ 90% แล้วเราก็ปรุงเครื่องก่อนค่ะ ซีอิ๊วขาวไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่ไปพูนๆเลยค่ะ น้ำมันหอย ใส่ซอสนะคะมะเขือเทศ 2 ช้อนพูนค่ะ ผงนัวนะคะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลช้อนหนึ่งนะคะ ช้อนพูนๆเลยค่ะน้ำตาล ยายใส่น้ำปลาด้วยชอบใส่น้ำปลาด้วย น้ำปลาอีกช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เร่งไฟนะคะพอเราปรุงเสร็จเราเร่งไฟเลยนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดลงไป ใส่ลงไปรวมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ผักเยอะชอบกินผักเยอะเพื่อนๆ เห็นไหมคะสีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ถ้ามันแห้งไปแล้วก็สามารถหยอดน้ำไปนิดหนึ่งนะคะ หยอดน้ำไปสัก นิดหนึ่งพอค่ะ ไม่ต้องหยอดเยอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ สีสันน่ากินน่าทานไหมคะเพื่อนๆ ผัดเปรี้ยวหวานค่ะ สูตรยายโกศลคนบ้านๆนะคะ อร่อยค่ะเพื่อนๆลองทำง่ายๆค่ะไม่ยากค่ะ รสชาติได้เลย มีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวานนิดๆอร่อยมากเพื่อนๆ ต้องมีเค็มนะคะ แล้วก็เปรี้ยวด้วย หวานด้วยค่ะ เปรี้ยวหวาน อร่อยมากค่ะ ลองทำง่ายๆไม่ยากค่ะ ลองทำค่ะ แล้วก็ใส่หอมลงไปนะคะ โรยหอมลงไปสุดยอดเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆลองทำไม่ยาก ผัดเปรี้ยวหวานสูตรยายโกศลคนบ้านๆนะคะเพื่อนๆทำกับข้าวนี่ก็สูตรใครสูตรมันเนาะ ไม่เอาสูตรใครเอาสูตรตัวเองค่ะ ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น แล้วก็อร่อยได้ใจเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บพี่น้อง รสชาติของใครของมันนะคะ รวมกันไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็มีเห็ดนะคะ มีเห็ดด้วยค่ะ หอมหัวใหญ่ใบหอมเนาะ มะเขือเทศซอสมะเขือเทศด้วยนะคะมะเขือเทศสดด้วยค่ะ รสชาติกลมกล่อมเพื่อนๆ ก็ได้รสชาติตัวเอง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ